6 ขั้นตอนหาเงินสร้างรายได้กับ Shopee Video โซเชียลน้องใหม่จาก Shopee ขายสินค้าของคนอื่น ไม่ต้องลงทุนต้นทุน0 บาท สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องในตุ๊ก Infinity 88 นะครับ ใครยังไม่ติดตามช่องตุ๊กฝากติดตาม วันนี้เอาข่าวมาอัปเดตนะครับท่านที่นะครับกำลังจะ หารายได้เพิ่มนะให้ได้เสริมนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัว Shopee เองเขามี Shopee Video เห็นไหมครับ Shopee Video นะครับเป็นฟีเจอร์ตัวใหม่ ยังไม่ต้องรีบ add อันนี้ไปนะครับ เพื่อนๆต้องทำตามขั้นตอนนี้ก่อนไม่งั้นสมัครไปก็ทำอะไรไม่ได้เนาะนะครับ เริ่มแล้วนะ 20 ก็คือเมื่อวานนะครับ แล้วก็ใส่แฮชแท็กตามนี้ ทีนี้ 6 ขั้นตอนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ 6 ขั้นตอนก็ตามนี้เลย อันดับแรกเลยนะครับ อันดับแรกเลย 1 เลยคือต้องสมัครเป็นสมาชิกกับ Shopee ก่อน สมัครเป็นสมาชิกกับ Shopee นะครับเพื่ออะไรนะครับ เราสมัครเป็นสมาชิกกับ Shopee เนี่ยนะครับ เพื่อให้ตัวเราเองเนี่ย นะครับ เพื่อนๆเป็นอะไรครับ เป็นสมาชิกนะครับ เพื่อเป็น เขาเรียกว่าอะไรซื้อสินค้านะครับ ซื้อสินค้าหรือว่าช็อปสินค้ากับเขานะครับ แต่เราไม่จำเป็นต้องเปิดร้านนะ เห็นไหมอันนี้ผมไม่ได้เปิดร้านนะครับ ไม่ต้องเปิดร้าน อันนี้ก็เป็นสมาชิกแล้วนะครับพอเราเป็นสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ เราจะมีสิทธิ์นะครับใช้ตัวฟีเจอร์นะครับ ขั้นตอนต่อไปของเราคือเราจะต้องเช็คนะครับว่าในแอปส้มของเราเนี่ยมีนะครับตัว Shopee Video แล้วหรือยัง มี Shopee Video แล้วหรือยัง Shopee Video ก็คือนี่เลยฟีเจอร์ตรงนี้ครับ นี่มีแล้วหรือยัง ถ้ามีแล้ว สามารถทำในหน้าได้เลย สามารถที่จะไปสมัครทำในหน้าต่อได้จากขั้นตอนตรงนี้ แต่ถ้าของใครตรงนี้ยังไม่มีนะครับ ถ้าของใครตรงนี้ยังไม่มีให้หนึ่งเลย ให้เพื่อนๆเนี่ยไป clean cache นะครับ clean cache เครื่องลบขยะในเครื่องของตัวเองให้ดี ลองไปอัปเดตเวอร์ชั่นของ พี่ส้มของเรา ถ้าเราอัปเดตแล้วมันไม่หายลองลบแอปส้มออกนะครับ พอลบออกเสร็จแล้วปิดโทรศัพท์มือถือแล้วเปิดใหม่ แล้วก็ติดตั้งตัวแอปส้มของเราเข้ามาใหม่ นะครับ แล้วลองดูซิมีไหม ถ้าไม่มีนะครับ อาจจะต้องติดต่อหลังบ้านของพี่ส้มเขานะครับ ก็คือของ Shopee เขา แต่ถ้าเกิดว่า มันไม่ได้จริงๆ ก็อาจจะต้องสมัครสมาชิกใหม่นะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะสร้างได้กับตัว Shopee Video ได้นะครับ โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวค่อยพาเข้าไปดูนะว่าใน Shopee Video มีอะไร ขั้นตอนต่อมาพอเรามีฟีเจอร์ตัวนี้แล้วนะครับ พอเรามีฟีเจอร์ตัวนี้แล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำขั้นตอนต่อไปคือ เราจะต้องไปทำการสมัครตัว นะครับ Shopee Affiliate Influencer Program นะครับ Shopee Affiliate Influencer Program ใครที่ยังไม่ได้สมัคร ใครยังไม่ได้เป็นสมาชิกให้ดูคลิปวิดีโอที่อยู่ใต้นี้ มีคลิปวิดีโออยู่ใต้นี้นะครับ ดูให้เข้าใจก่อน แล้วก็สมัครสามารถสมัครผ่านลิงก์ของผมได้เลยนะครับ มาเป็นเพื่อน ในสายงานเดียวกันมาเป็นทีมงานเดียวกันเนาะนะครับเพราะว่าระบบของ Shopee เองเนี่ยนะครับเขาสามารถให้เราชวนเพื่อนเนี่ยมาเป็น partner กับเราได้ด้วยเห็นไหมโคตรโคตรเจ๋งเลยระบบโคตรดีนะครับอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับพอเราสมัครนะอย่าลืมนะดูสมัครใต้คลิปนี้เนาะนะครับพอเราสมัครเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราจะมีตัวฟีเจอร์ขึ้นมานะครับเป็น Shopee Video แบบนี้เห็นไหมครับเป็น Shopee ไม่ใช่เป็น Shopee เป็นโปรแกรม Affiliate แบบนี้ให้เราลองคลิกเข้าไปให้ดูหน้าตาของโปรแกรม Affiliate หน้าตา Affiliate ของ Shopee Affiliate Influencer Program ต้องเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเป็น Influencer นะครับจะมีเมนู 4 ตัวแต่ถ้าของใครมีแค่ 3 ตัวอันนั้นเป็น Social Partner นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเขามีโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับคนที่เป็นนักขายเป็นนักโปรโมทด้วยไหมครับแค่โพสต์แค่อะไรเนี่ยก็ได้รับคอมมิชชั่นเพิ่มอีกมีอะไรให้เราทำเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอย่างตัวอย่างเนี่ยผมก็ได้คอมมิชชั่นมาแล้วอันนี้รอดำเนินการเห็นไหมครับก็รอรับรายได้แล้วนะครับอ่ะทีนี้ขั้นตอนต่อไป นะครับพอเราสมัครเสร็จแล้ว นะครับพอเราสมัครเสร็จแล้วสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปคือเราจะต้องไปเลือกสินค้าครับเราจะต้องไปเลือกสินค้าทีนี้นะครับเราสมัครเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกสินค้าได้เลยไหมนะครับมีหลายๆคนถามผมว่าถ้าเราสมัครเสร็จแล้วเนี่ยเราเลือกสินค้าได้เลยไหมสมมุติว่าผมเข้ามาที่หน้าของพี่ส้มเราแล้วกันอันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเลยสมมุติว่าเราเข้ามาในหน้าของพี่ส้มเนี่ยเราต้องการที่จะขายสินค้าสมมติว่าตอนนี้เนี่ยเราอยากขายสินค้าตัวไหนอะนะครับที่มันกำลังมาแรงเป็นฮิตเป็นกระแสนะฮะสินค้าขายเนี่ยสินค้าแนะนำประจำวันนะครับสินค้าขายดีหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีพวกสินค้าขายดีใช่ไหมเห็นไหมสินค้าขายดีเห็นไหมนี่มาแล้วนะครับสินค้าขายดีมีโต๊ะมีเก้าอี้อะไรเงี้ยนะครับ เราก็ลองเลือกดู นะสมมติผมจะขายอันนี้แล้วกันนะนี่ผมก็คลิกมาที่ ตอนนี้เนี่ย เครื่องกรองน้ำคนอาจจะใช้เยอะเพราะว่ามันหน้าหนาวเนาะมันหน้าหนาวอ่ะผมก็สนใจสินค้าตัวนี้แหละผมก็คลิกเข้าไปที่สินค้าตัวนี้เห็นไหมครับเสร็จแล้วเนี่ยให้เราไปปักใจเป็นใจส้มแบบนี้เอาไว้นะครับของใครเนี่ยที่เป็นสีขาวแบบนี้เห็นไหมของใครที่เป็นสีขาวแบบที่ผมเป็นเนี่ยเห็นไหมนี่คือสีขาวให้เรากดให้มันเป็นสีแดงแบบเมื่อกี้นี่สีแดงออกส้มๆแบบนี้เห็นไหมครับ อันนี้เขาจะมีไลฟ์สดด้วยเห็นไหมนะครับทีนี้พอเราได้สีส้มมาได้ใจส้มมาเราสามารถที่จะไป เอาวิดีโอนะครับหรือว่าเราต้องการเอารูปภาพก็ได้นะครับเราต้องการเอารูปภาพก็ได้สมมติว่าผมต้องการเอารูปภาพมา1รูปแล้วกันตอนนี้ผมเลื่อนมาทางซ้ายนะผมเลื่อนไปทางนี้นะครับ เลื่อนไปทางนี้เพื่อจะเอารูปภาพนะครับ มายังอ่ะมาแล้วแล้วผมคลิกเข้าไปเลยผมก็จะเซฟรูปภาพอันนี้มานะครับผมก็จะเซฟรูปภาพนี้มาวิธีการเซฟรูปภาพก็ไม่ยากนะครับให้เรากดค้างเอาไว้ที่ตัวของรูปภาพนี่ผมคลิกเข้ามาแล้วนะเนี่ยผมคลิกเข้ามาแล้วแล้วผมก็กดค้างไว้เห็นไหมครับแล้วก็กดบันทึกไปอ่ะ สมมุติว่าผมจะเอาสัก 2-3 รูปแล้วกัน ผมจะเอาไปทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับเพื่อนๆผมจะเอาไปทำเป็นคลิปวิดีโอ เราทำเป็นคลิปวิดีโอได้เลยนะนี่ผมกดค้างไว้นะกดค้างไว้ที่รูปนะครับแล้วมันก็จะขึ้นมาให้บันทึกลงมือถือเลยก็ถือว่าเขาทำระบบมาช่วย support เราพอสมควรนะครับ โอเคไหมอันนี้คือทำให้ดูเนาะเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วตอนนี้เนี่ยผมก็ได้รูปภาพมาแล้วผมก็ย้อนออกไปนะครับย้อนออกมาเสร็จแล้วผมไปบันทึก กดตรงนี้ค้างเอาไว้นิดนึงเพื่อจะคัดลอกข้อความนะครับคัดลอกข้อความปั๊บเข้าไปทีนี้มีหลายคนถามว่าคุณตุ๊กนะครับเราจะไม่กดตรงนี้ก็ได้นะลืมไป ถ้าเราสมัครตัว Shopee Affiliate ตัว Influencer ได้แล้วเนี่ยคือถ้าเราสมัครตัว Influ เสร็จแล้วเนี่ย เราสมัครตัว Influ ข้างบนเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเวลาเราเข้ามาที่ตรงของระบบเนี่ยตรงที่เป็นปุ่มแชร์เนี่ยลองกดเข้าไปนะครับลองกดเข้าไปนะ เนี่ยพอเรากดเข้ามานะเรากดที่ตรงนี้เข้ามาเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีคอมมิชชั่นขึ้นมาครับ มันจะมีคอมมิชชั่นขึ้นมาเพื่อให้เราเนี่ยรู้ได้เลยว่าถ้าเราขายสินค้าตรงนี้ได้เราจะได้รับค่าคอมนี่ครับเห็นไหม นี่เลยเราจะได้รับค่าคอมซึ่งเราสามารถแชร์ไปสื่อโซเชียลต่างๆได้อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมคัดลอกข้อความเอาไว้ก่อน นะครับคัดลอกข้อความเอาไว้นิดหนึ่งเนาะนะครับอ่ะกดคัดลอกข้อความไว้เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็เนี่ยเห็นไหมครับอันนี้คือขั้นตอนของเป็นขั้นตอนที่ 5 เลยเมื่อกี้ให้เราเลือกสินค้าแล้วก็คือกดใจส้มเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับพอเรากดใจส้มอ่ะผมเลื่อนลงมาอ่ะเลื่อนลงมาไม่ได้อีกเอาขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะครับ มองไม่เห็นอีกนะครับอึ๊บนี่นะครับ เมื่อกี้นี้นะครับเราเลือกสินค้าแล้วก็คือข้อนี้นี่ไหมกดใจส้มเลือกสินค้านะครับต่อไปเมื่อกี้นี้ขั้นตอนเมื่อกี้ในการเซฟรูปภาพกันเห็นไหมครับขั้นตอนต่อไปคือเราสามารถที่ขั้นตอนที่5นั่นเองเราทำคลิปเองเราหาคลิปจีนเราหาคลิปคนอื่นหรือว่าเราโพสต์วิดีโอของคนอื่นหรือรูปภาพหรืออะไรที่เราจะเอาไปตัดต่อเนี่ยเหมือนอย่างที่ผมทำเนี่ยเราสามารถทำได้เลย เห็นไหมครับอันนี้ทำได้แล้วขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือการโพสต์และก็การแนบตะกร้า นะครับว่าเราจะโพสต์และแนบตะกร้ายังไงอ่ะนะครับให้เราออกไปที่ตัว ของพี่ Shopee เรานะครับย้อนออกมานะครับเสร็จแล้วตรงนี้ของเพื่อนๆเนี่ย นะครับใครที่ผมแนะนำว่าต้องสมัครตัวนะครับ Shopee Affiliate Influencer ผ่านก่อนนะครับถึงจะมาทำได้นะถ้าไม่งั้นคุณไม่ได้ค่าคอมอันนี้ผมช่วยไม่ได้นะครับเสร็จแล้วเข้ามาที่ตัวของ Shopee ครับ นี่เลยตรงนี้ Shopee Video ที่ผมวนๆนี่นะครับคลิกเข้าไปครับ พอเราคลิกเข้ามาแล้วตรงนี้มันจะมีวิดีโอให้เราเล่นนะครับซึ่งหน้าตาเนี่ยต่างๆนะครับผมทำคลิปสอนเอาไว้หมดแล้วเนาะว่าเล่นยังไงนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเข้ามาโพสต์เลยเราก็จะเข้ามาโพสต์ตรงนี้เลยนะครับเลือกโพสต์เลยนะครับเข้าไปที่โพสต์ครับ สวัสดีครับเสร็จแล้วตรงนี้เราไม่ทำอันนี้เองเราจะนี่เลยนะครับโพสเองจากนี้นี่นะครับ นี่เลยนะครับเลือกรูปภาพมานะครับทีนี้เราจะเลือกเป็นรูปโพสเป็นรูปภาพก็ได้หรือว่าเราจะเลือกอันนี้คือเราทำเป็นวิดีโอแล้วก็มันมี template ด้วยนี่ผมจะใช้ temp ในการโพสนะเห็นไหมครับเจ๋งปะอ่ะ temp ในการโพสเดี๋ยวผมเอา3รูปนี้แล้วกันเอาแค่3รูปพอเนาะนะครับเห็นไหมมันเป็น3รูปเป็นรูปภาพเดียวก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำไม่ได้ทำคลิปวิดีโอเราทำเป็นรูปภาพแล้วเราโพสได้ไหมได้นะครับอ่ะเลือก3รูปเดี๋ยวผมเอานี้นะ คราวนี้เลือกมานะครับพอเลือกมาเสร็จใช้ไปเลยกดใช้ไปนะครับใครอยากดูขั้นตอนเพิ่มเติมก็ไปดูแล้วกันเนาะผมก็จะเลือกมาแค่3รูปเนาะ3รูปแบบนี้ เห็นไหมครับอ่ะแต่ว่าประเด็นคือเห็นไหมภาพมันไม่สวยเดี๋ยวไปเปลี่ยนก่อนนะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนแป๊บหนึ่งอ่ะโอเคนะครับทีนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนนิดนึงนะครับเวลาเราไปเซฟรูปมาเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมเนาะแต่ว่าใน temp ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใน temp ของเรามันจะเป็น temp แบบอะไรนะครับมันจะเป็น temp แบบ เขาเรียกว่า หน้า จอโทรศัพท์มือถือเพราะฉะนั้นให้เราแคปหน้าจอเอานะครับเนี่ยผมก็ไปแคปหน้าจอมานะครับไม่เซฟอย่างนั้นก็ได้แคปหน้าจอเอาเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยแม้มันจะมีตัดต่อใส่สติ๊กมือสติ๊กเกอร์เราก็ใส่นะครับไปให้เรียบร้อยเลยใครที่ ยังทำไม่เป็นนะครับก็ไปเรียนเนาะทำคลิปสอนวิธีการใช้ตัดต่อตัวของ Shopee Video ให้แล้วก็ไปดูนะครับเดี๋ยวเอาตัวสอนมาไว้ตรงนี้ก็ได้ให้เพื่อนๆไปดูหรือว่าใครที่อยู่ในห้องเรียนอยู่ในคอร์สเรียนแล้วตอนนี้ผมมีคอร์สเรียนนะครับการทำตลาดออนไลน์แบบมืออาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำ TikTok Shop นะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Affiliate Influencer หรือว่าไม่ว่าจะเป็นตัว Lazada Affiliate นะครับก็คือมีสอนหมดเลยใครสนใจก็สามารถสมัครแล้วก็สอบถามได้ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้มีลิงก์นะครับ OA อยู่ก็ทักสอบถามได้เนาะนะครับทีนี้เนี่ยตรงนี้พอเราใส่ข้อมูลนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปขั้นตอนต่อไปเลย อ่ะตอนนี้ผมก็ตัดจานเรียบร้อยแล้วนะครับไปใส่พวกสินค้ามาแรงมีเซลล์มี COD 7 วันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ใส่ motion ก็เล่นตรงนี้ครับไม่มีอะไรยากอ่ะเสร็จแล้วก็ส่งถัดไป กดถัดไปเลยนะครับใครจะใส่ราคาก็ใส่ได้นะครับใส่ราคาตรงเนี้ย นะครับ เสร็จแล้วก็กดถัดไป กดถัดไปนะครับเมื่อกี้เราไปคัดลอกลิงก์ copy ลิงก์มาใช่ไหมครับแล้วก็เอาลิงก์ที่เรา copy มันแก้มาวางเห็นไหมครับมันก็จะได้ข้อมูลมาคืนนี้เนี่ยตรงนี้เขาจะให้เราใส่ได้ไม่เกินตัวอักษรไม่เกินเนาะจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องใส่อะไรเยอะหรอกนะครับเพื่อนๆแต่ว่าสิ่งสำคัญคืออย่าลืมใส่ตัว แฮชแท็กนะครับที่เขาให้เราใช้อยู่ตอนนี้คืออะไรครับ อ่ะ นะครับตอนนี้เราก็ใส่นะครับอย่าลืมใส่แฮชแท็กสินค้านะครับชื่อสินค้าของเราเนาะแล้วก็แฮชแท็กที่ตัวของ ระบบเนี่ยเขาให้เราใส่นะครับเราก็เลือกใส่ให้เรียบร้อยเนาะนะครับเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เขาจะมีให้เราแนบตะกร้าเห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยมีหลายๆคนถามว่าแล้วเราแนบสินค้าหลายๆตัวได้ไหมนะครับก็ถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นแบบเดียวกันอย่างเช่น อะไรอ่ะ อย่างเนี้ยเครื่องทำน้ำอุ่นผมอาจจะแนบหลายอันได้นะครับอ่ะไปดูกดเข้าไปเลยครับแนบหลายหลายตัวได้หลายแบรนด์ได้นะครับแต่อย่าลืมแนบตัวของตัวมันเองก่อนนะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยทำไมถึงบอกว่าต้องมากดใจไว้พอเรากดใจไว้เนี่ยเห็นไหมครับสินค้าเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้ เราก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกนะครับว่าเราจะขายสินค้าอะไรบ้างเห็นไหมมีเครื่องนี่มีตัวนี้อ่ะผมก็กดตัวนี้คือตัวแรกของมันเองใช่ไหมครับตัวของมันเองนะครับ ตัวที่2นะครับผมอยากได้ตัวชาร์ปผมก็เลือกชาร์ปนะครับกดได้เลยนะครับกดมาอีกนะครับ กดเพิ่มไปได้เลยนะกดเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับกดเพิ่มไป เนี่ยก็ผมโพสไปแล้วนะมือลั่นนะครับกดโพสไปเห็นไหมครับเนี่ยพอเราโพสไปเสร็จปั๊บเห็นไหมครับสินค้าก็มาโชว์ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมมีตะกร้าอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับนี่เพื่อนๆเห็นไหมครับมีตะกร้านี่นะครับ พอวิ่งไปสักแป๊บหนึ่งนะครับนี่ครับเพื่อนๆเจ๋งไหมครับ มันมาแบบนี้เลยแล้วเราก็กดถูกใจนะครับเราก็ไปคอมเมนต์แล้วเราก็กดแชร์ไปให้กับคนอื่นได้ เห็นไหมครับสนใจอะไรอีกแล้วก็มาโพสต์อันนี้ก็คือเป็นฟีดที่เรากำลังติดตามเราก็ไปติดตามเพื่อนไว้อันนี้ก็คือสำหรับเราก็คือเป็นฟีดสาธารณะนั่นเองนะครับเห็นไหมอ่ะใครที่เห็นวิธีการทำแล้วนะครับก็ลองไปเล่นดูนะครับนี่ก็คือ6ขั้นตอนที่เราจะสร้างรายได้กับตัวของ Shopee นะครับตัวของ Shopee Video นะครับโดยการใช้ตัว Shopee Affiliate Influencer นะครับมันต้องใช้2ตัวนี้คู่กันนะเพื่อนๆต้องใช้2กับ3คู่กันนะครับถ้าไม่ทำ2ถ้าไม่ทำ3 2เนี่ยเราทำได้โพสต์ได้แนบตะกร้าได้แต่โอกาสที่เราจะได้คอมมิชชั่นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปสมัครตัว Shopee Affiliate Influencer ก่อนนะครับเพราะว่าในระบบของ Shopee เนี่ยเขาบอกเอาไว้นะครับถ้าไม่สมัครเนี่ย เราจะไม่สามารถรับรายได้ได้นะครับเพื่อนๆอ่ะก็ไปเรียนรู้กันนะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้สมัครตัว Shopee Affiliate Influencer นะครับเพื่อนๆสามารถสมัครได้ใต้คลิปนี้ผมสอนเอาไว้อย่างละเอียดนะครับทุกขั้นตอนแล้วก็ใครสนใจอยากเรียนนะครับการทำในหน้า Affiliate นะครับไม่ว่าจะเป็นของ TikTok ไม่ว่าจะเป็นของ Shopee ไม่ว่าจะเป็นของ Lazada นะครับเป็นคอร์สเรียนตลอดชีพนะครับ ตอนนี้จัดโปรไว้เพื่อนๆสนใจก็ เข้ามาทักได้นะครับใต้ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ Line OA อยู่ก็ทักมาที่ Line OA ได้เลยนะครับเพื่อนๆรีบเรียนรู้นะก่อนใครก่อนที่คนอื่นเขาจะแซงหน้าคุณไปก่อนนะครับรีบไปสร้างได้กับตัว Shopee Video กันนะครับ